สวัสดีตอนเช้าๆ ค่ะ ยายพันธุ์พาเลาะบนเขา พากันไปอาบน้ำแร่ ตากับยาย อาบน้ำแร่ แล้วก็มาชมวิวบนเขาค่ะ ภูเขาลูกนี่แหละภูเขาไฟ มื้อนี้บ่ได้ขึ้นดอก มาเลาะเบิ่งซื่อ ไปอาบน้ำแร่มา ก็เลยมาชมวิว พาพี่น้องมาชมวิวบรรยากาศบนภูเขา หยางหมิงซัน เมืองไทเป บรรยากาศดีดี ลมเย็นเย็น ช่วงนี้ไต้หวันคือฤดูร้อน แต่ขึ้นเขาอากาศดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าเช้าค่ะ ตากับยายพากันตื่นตั้งแต่ตี 4 พากันมาอาบน้ำร้อน อาบน้ำร้อนน้ำแร่บนภูเขา หยางหมิงซันคือถิ่นน้ำแร่ของเกาะไต้หวัน สวยงามมากค่ะ สวยบ่พี่น้อง สวยงามบ่ อากาศเย็นๆ บนภูเขา ยายพันธุ์มักเลาะไปตามธรรมชาติ
要不要上厕所？
不要。
不要哦，回家了哦。